สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะครับผมจะมาสอนท่อน intro เพลงคนล่าฝันนะครับของ พี่ๆคาราบาวนะครับ สำหรับเพลงนี้นะครับก็จะอยู่ในคีย์ของ A นะครับ A major นะครับ ก่อนอื่นก็ให้เพื่อนๆตั้งสายกีตาร์มาตรฐานนะครับก่อนเล่นนะครับ ตั้ง E ตรงนะครับ standard นะครับ เพลงนี้นะครับในท่อน intro นะครับจะเป็นลักษณะของการเล่น power chord นะครับ ซึ่งใช้ในกับ กีตาร์ไฟฟ้านะครับเป็นส่วนเยอะนะครับค่อนข้างมากนะครับ คราวนี้เราลองเอากีตาร์โปร่งมาเล่นดูกันนะครับ ก็ไพเราะไปอีกแบบนะครับ ผมจะเล่นให้ดูก่อนนะครับหนึ่งรอบนะครับ นะครับ ก็จะเล่นประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันช้าๆทีละจุดนะครับ จุดแรกนะครับจะเป็นการเล่น power chord ของ E นะครับ จะเป็นการเล่นลักษณะคู่ 5 นะครับตรงนี้เพื่อนๆก็ ไม่ต้องจำนะครับเดี๋ยว มีเวลาว่างนะครับผมจะทำทฤษฎีนะครับมา อธิบายนะครับว่ามันคืออะไรนะครับ เราจำแค่ฟอร์มก็พอนะครับในการเล่นนะครับ สาย 5 นะครับจะจับที่ ช่องที่ 7 นะครับ เป็นตัวที่ 1 สาย 4 จะจับที่ช่อง 9 เป็นตัวที่ 5 แล้วก็สาย 3 ผมจะจับที่ ช่อง 9 นะครับ เป็นตัวที่ 1 เหมือนกัน แต่เป็นคนละออกเทปนะครับ ก็จะได้ 3 โน้ตแบบนี้นะครับ สาย 5 จับที่ช่อง 7 สาย 4 จับที่ช่อง 9 สาย 3 ก็จับที่ 9 นะครับ ก็จะได้ 3 เส้นแบบนี้ 5 4 3 นะครับ ส่วนสายอื่นๆนะครับให้เพื่อนๆบล็อกเสียงไว้นะครับ จะเล่นเราจะเล่นแค่ 5 4 3 นะครับ 3 สายนะครับ ที่จับนะครับส่วนสายอื่นอย่าให้มีเสียงออกมานะครับ ผมจะใช้ตรงนี้นะครับส่วนของนิ้วชี้นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นตัวอุดเสียงนะครับแตะไว้เบาๆนะครับแตะสายอื่น นะครับ แต่สายล่างนะครับ ก็จะไม่มีเสียงนะครับ ก็จะดังแค่3เส้น นะครับก็จะได้พอเวลาเราดีดจริงๆนะครับเราจะดีดลงทั้ง6เส้นนะครับ ให้มันดังแค่3เส้นที่จับนะครับ ตรงนี้อาจจะยากหน่อยนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยฝึกเล่นนะครับก็ ลองไป อุดเสียงดูนะครับ ส่วนสาย6นะครับผมจะใช้ปลายนิ้วชี้นะครับแตะเหมือนกันนะครับ ก็จะไม่มีเสียงนะครับก็จะบอดไปเลยนะครับ ก็จะได้แค่3เสียงนะครับ3เส้น5 4 3ที่เรากด นะครับ ต่อไปครับมือขวาครับดีด ลงขึ้น2ครั้งนะครับ แบบนี้ แล้วก็หยุดนะครับหยุดของผมก็คือผมจะยกนิ้วขึ้นมานะครับ อาจจะเป็นอุด ทั้ง6เส้นเลยนะครับพอดีดลงขึ้นแล้วก็ผมจะอุด ยกขึ้นมานิดหนึ่ง นะครับ ดีดลงขึ้น อุดนะครับ เข้าใจนะครับ ต่อไปครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆจับอยู่ในฟอร์มเดิมเลยนะครับเราแค่จะเลื่อนตำแหน่งนะครับหรือว่า position นะครับในการจับนะครับแต่ว่าฟอร์มจะเหมือนเดิมนะครับ ได้แบบนี้แล้วครับ ต่อไปนะครับจับอยู่ในฟอร์มเดิมนะครับเลื่อนมา นิ้วชี้นะครับจะจับสาย5อยู่ที่ ช่อง9นะครับก็จะได้ฟอร์มนี้ แล้วก็ดีดลง1ครั้ง นะครับเล่นรวมกันนะครับ นะครับก็จะได้แบบนี้ ต่อไปนะครับก็อยู่ฟอร์มเดิมนะครับไม่ต้องเปลี่ยนเลยนะครับแค่เลื่อนแค่นั้นต่อไปเราจะเลื่อนออกมานิ้วชี้จะอยู่ที่ช่อง5นะครับ แล้วก็ดีดลงขึ้น2ครั้ง แล้วก็อุดเหมือนเดิม อุดนะครับลงขึ้นอุดนะครับอุดของผมคือ ยกฟอร์มขึ้นมานะครับ เสียงก็จะหายไปนะครับ เราลองเล่น3ตำแหน่งนะครับรวมกันนะครับ3 position นะครับก็จะเป็น นะครับแล้วก็อุด นะครับ แล้วก็ต่อไปครับกลับมาที่ตำแหน่งที่1ครับตำแหน่งเดิม นิ้วชี้จะอยู่ที่ช่อง7นะครับ ดีดลงขึ้น2ครั้ง นะครับ เล่นรวมกันก็จะเป็น นะครับ อันนี้ก็คือ1รอบนะครับ แล้วก็เล่นแบบเดิมครับอีก1รอบก็จะกลายเป็น2รอบนะครับผมจะเล่นจริงให้ดูนะครับทั้งหมด1รอบแล้วก็เล่นเหมือนเดิมอีก1รอบ นะครับก็จะเป็น2รอบ นะครับ ต่อไปนะครับได้2รอบแล้วนะครับ ท่อนต่อไปนะครับ จับฟอร์มแรกครับนิ้วชี้อยู่ที่ช่อง7นะครับแล้วก็ดีดลงขึ้นเหมือนเดิม แล้วก็อุด นะครับลงขึ้น ลงขึ้นอุดนะครับ แล้วต่อไปครับย้ายมาที่ตำแหน่งนิ้วชี้จะอยู่ที่ ช่อง9นะครับ แล้วก็ดีดลง1ครั้ง ก็จะเป็น นะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปคราวนี้เราจะย้ายนิ้วชี้นะครับมาไว้ที่สาย6นะครับ สาย6นะครับใช้นิ้วชี้ครับจับที่ช่อง4สาย5จับที่ใช้นิ้วนางนะครับจับที่ช่อง6ส่วนสาย4ใช้นิ้วก้อยครับจับที่ช่อง6เหมือนกันนะครับ ก็จะได้ฟอร์มนี้ ส่วนสายล่างผมก็จะใช้อุ้งตรงนิ้วชี้นะครับแตะไว้ ก็จะได้เสียงแค่3เส้น นะครับสายบนนะครับ6 6 5 4นะครับ3เสียงนะครับ ให้ดังแค่3เสียง สายล่างก็อุด นะครับ ถึงตรงนี้นะครับแล้วเราก็มาจับฟอร์มที่ผมบอกเมื่อกี้ครับ นะครับ ย้ายนิ้วชี้มาไว้ที่สาย6นะครับ แล้วก็ดีดลงขึ้นครับ2ครั้งเหมือนเดิม นะครับแล้วก็อุด อุดก็ยกขึ้นนิดหนึ่ง นะครับก็จะเป็น นะครับ ต่อไปครับ จับอยู่ในฟอร์มเดิมเหมือนเดิมครับคราวนี้เลื่อนมา1ช่องครับฟืบนะครับ นิ้วชี้จะอยู่ที่ สาย6ช่อง5นะครับจากตำแหน่งนี้ ก็เลื่อนมา1ช่องนะครับ แล้วก็ดีดลงขึ้น2ครั้ง คราวนี้ปล่อยเสียงค้างครับไม่ต้องอุดลงขึ้นแล้วก็ค้างไว้นะครับ ก็จะเป็น นะครับ เล่นรวมกันทั้งหมดให้ดูเลยนะครับ นะครับ ก็จะเข้าท่อนร้องนะครับต่อไปนะครับ ก็จบนะครับสำหรับ การแนะนำท่อน intro เพลงคนล่าฝันนะครับของคาราบาวนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดติดตาม ครั้งต่อไปนะครับจะมีคลิปอะไรนะครับดีๆมาฝากรอติดตามชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอทิ้งท้ายไว้เพียงแค่นี้นะครับผมขอบคุณครับ